สวัสดีค่ะ ปุ้ยแอนทิคของสะสมนะคะ วันนี้เรามีสินค้าสวยๆ งานโบราณโบราณ สวยได้แบบเวอร์วังอลังการจริงๆค่ะ บอกเลยว่ายิ่งโดนแสงก็จะยิ่งเงานะคะ สวยสวยสวยบะล่ำบะเหลือสวยเหลือเกินค่ะ สวยประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เป็นช้อนทองเหลืองแท้นะคะ นี่นะคะ ด้ามเป็นไม้แท้ๆนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราให้ชมกันสดๆร้อนๆเลยค่ะ บอกเลยว่าสวยเหลือเกิน สวยไม่รู้จะสวยอย่างไรแล้วนะคะ งดงามอลังการงานช้างก็นี่เลยค่ะ เป็นช้อนทองเหลืองแท้นะคะ งดงามจริงๆนะคะ ที่สำคัญคือเขามาเป็นคู่คู่คู่เลยนะคะ มาเป็นคู่ก็คือช้อนกาแฟเนี่ยมี 6 ที่นะคะสำหรับแก้วใหญ่นะคะ ประมาณนี้ อันนี้เป็นชุดไมเซิลแท้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใส่ช้อนกาแฟขอบทองเหลืองแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ชมกันชัดๆเลยค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นช้อนที่หายากนะคะ นานๆปุ้ยจะเจอสักครั้งหนึ่งนะคะ เราไม่ได้หากันง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะนะคะ มีช้อน 6 คู่ ช้อนกาแฟ 6 คู่ ส้อมกับช้อนนะคะ 6 คู่ แล้วก็ช้อนสำหรับทานอาหารทรงลึกนะคะ งานดีการันตีเลยนะคะว่าสวยมากๆ ความยาวนะคะอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ ทรงลึกนะคะ ใช้ดีสุดๆเลยนะคะ ตักน้ำแกงสดนี่แบบว่าหูยแบบว่าแซ่บเวอร์วังอลังการเลยนะคะ ชุดนี้กันมาในราคาอยู่ที่เหมือนถูกแล้วก็ได้ฟรีเลยค่ะนะคะ ชุดนี้ชิ้นละ 219 บาทเท่านั้นเองนะคะ รวมหมดนี่เลย 30 ชิ้นนะคะ 30 ชิ้นเน้นนะคะ 30 ชิ้น อยู่ที่ 6,590 บาทค่ะนะคะ ส่งฟรีนะคะ บวกค่าภาษีแล้ว บวกค่าเรือแล้ว บริการฟรีที่เมืองไทยนะคะ รับประกันได้เลยค่ะ สวยสุดๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจจองนะคะ วันนี้นะอะแถมตัวนี้ให้เลยค่ะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ น้องๆอ่านหนังสือสวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ มันมาคู่กันนะคะ ปุ้ยยินดีแถมให้นะคะ นี่เลยค่ะนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะนะคะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลารอ 2-3 เดือนนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดรอไหวจองได้นะคะ ถ้าหากว่าท่านใดที่รอไม่ไหวขอผ่านก่อนนะคะ เพราะว่าสินค้าของเราไม่สามารถที่จะส่งให้ท่านภายในวันหรือ 2 วันได้ เพราะว่าตอนนี้สินค้ารอลงเรือค่ะ รออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ประมาณลงเรือก็ประมาณเดือนละครั้งนะคะ ต่อเดือนนะคะ เรือจะออกเดือนละครั้งบางทีสูงสุดก็ 2 เดือนครั้งหนึ่งนะคะ ใช้เวลา 2-3 เดือนถึงเมืองไทยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดรอไหวปุ้ยยินดีรับจองนะคะ ชุดนี้นะคะ ไม่ได้หากันง่ายๆค่ะ อันนี้โทษทีนะคะ อายุรุ่นใหญ่ตวดอัพทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นงานที่หายากมากๆนะคะ เป็นงานที่สวยมากๆนะคะ เหมาะกับครอบครัวที่ไม่ใหญ่มากนะคะ ครอบครัวใช้ประมาณสัก สำหรับ6ที่นะคะนี่นะคะ เวลามี เพื่อนๆมาเยี่ยมจัดโต๊ะอาหาร 6 ที่นั่งก็จะสบายๆกันนะคะนี่นะคะ สิ่งที่สำคัญคือเขามีช้อนขนมให้ด้วย ช้อนขนมก็คือ ก็จะมีส้อมให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ส้อมใช้จิ้มผลไม้ ใช้จิ้มผลไม้หรือจิ้มขนมนะคะ แล้วก็ช้อนตัวนี้จะใช้ชงกาแฟนะคะนี่นะคะกำลังพอดีเลยนะคะ แก้วกาแฟเป็นแก้วที่ใหญ่ก็กำลังงดงามประมาณนี้นะคะดูเนื้อข้างในกันนะคะว่างามแค่ไหนนะคะ เพราะว่าความวาวของช้อนตรงนี้ค่ะ สีจะออกทองเหลือง ทองเหลืองนี่ยิ่งขัดยิ่งเงานะคะ วิธีขัดก็ไม่ยากนะคะ ก็เราก็ขัดด้วยน้ำยาทั่วๆไปนะคะ ใช้ยาสีฟันขัดก็ได้นะ ก็เงาเหมือนกันนะ <laughs> เมื่อวานปุ้ยไม่รู้เรื่องอะไรปุ้ยใช้เกลือขัดเหมือนขัดเงินปรากฏว่าเกลือปรากฏว่าทองแดงกับ ทองเหลืองกับเกลือเขาไม่ถูกกันนะคะ เขาจะดำนะคะ <laughs> ปุ้ยก็เพิ่งมาได้ความรู้นี่แหละค่ะนะคะ แต่ว่าทองเหลืองไม่เหมาะกับการ ทองเหลืองไม่เหมาะกับสูตรล้างเครื่องเงินนะคะ จะแตกต่างกันนะคะ ทองเหลืองจะเหมาะกับยาสีฟัน สมุนไพรไทยบ้านเราเนี่ยดีกว่านะคะ <laughs> หรือว่ามะขามเปียกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะเงาวาวประมาณนี้เลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยเกือบจะเอาไม่ทันนะ แช่ลงไปไอ้เราก็นึกว่า แช่เครื่องเงินไปแล้วก็คงจะแช่เครื่องทองเหลืองได้นะ ก็ใส่รวมกันเลยค่ะ ปรากฏว่าเงินขาวจั๊วะแบบนี้เลยค่ะ ทองเหลืองปรากฏว่า กลายเป็นดำ เครื่องเงินนี่ก็ขาว ทองเหลืองนี่ก็ดำอะค่ะค่ะ สูตรขัดเครื่องเงินกับขัดทองเหลืองไม่เหมือนกันนะคะ ขอบอกค่ะ ขออภัยนะคะ ปุ้ย มีความรู้ใหม่เพิ่งจะรู้เนี่ยค่ะนะคะ เอาละค่ะเอานะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นชุดที่ใหญ่อยู่พอควรนะคะ ยังไงแล้วถ้าหากว่าท่านสนใจนะคะ จองก่อนได้ก่อนนะคะ วันนี้จองตัวนี้ชิ้นนี้แถมให้นะคะ น้องน่ารักมากค่ะ จากสวิตเซอร์แลนด์เป็นตุ๊กตาเก่านะคะนี่นะคะ นี่เราจัดมาเอาไว้แถมให้ท่านประมาณนี้นะคะ น่ารักนะชุดนี้นะคะ ตั้งให้ที่ห้องรับแขกท่านเก๋ๆสวยๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เอาละค่ะ ยังไงปุ้ยขออนุญาต bye bye ไปทำธุระก่อนนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะมาอัปเดตภาพนิ่งแล้วก็ราคาให้นะคะ พอดีช่วงนี้ งานเยอะนิดนึงค่ะ ก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ